นี่ไม่ทำงานเหรอ
ทำบ้าทำบออะไรเหรอพี่ผมลาออกแล้ว
เล่าทำไมอ่ะ
ก็หญิงทำงานคนเดียวมันก็เพียงพอแล้วพี่ ผมจะไปเหนื่อยทำไม
นี่แกหาผู้ชายที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ เนี่ยเหรอผู้ชายที่แกเลือกมาเป็นพ่อของลูกแก สภาพแบบนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อ้าวพี่เนท มาได้ไงนี่ จะมาทำไมไม่โทรบอกก่อน จะได้เตรียมกับข้าวรอไว้ไง
ไม่เป็นไรพี่ทานมาแล้ว
แล้วนี่ลมอะไรพัดพี่มาที่เนี่ย
พี่มาทำธุระแถวนี้ เลยแวะเข้ามาหาน้องสาวหน่อย จะดูว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
นี่พี่แช่งหนูใช่ไหม
หล่อเล่นนะ เองก็รู้ว่านิสัยพี่ชอบหยอก
พี่ก็แบบนี้ตลอดแหละ งั้นพี่รอหนูก่อนนะ เดี๋ยวน้ำมาให้
โอเคจ้ะ นี่ไม่ทำงานเหรอ
ทำบ้าทำบออะไรเหรอพี่ผมลาออกแล้ว
เอ้า เล่าทำไมอ่ะ
ก็หญิงทำงานคนเดียวมันก็เพียงพอแล้วพี่ ผมจะไปเหนื่อยทำไม อีกอย่างเงินเดือนของหญิงเนี่ยมันก็เยอะ เราก็อยู่บ้านกันแค่สองคน เงินเดือนหญิงเยอะขนาดนี้ ใช้ไม่หมดหรอก
เงินเดือนของหญิงเยอะจริงนะ แต่แกเป็นผู้ชาย แกควรที่จะหางานทำเลี้ยงผู้หญิงไหมอ่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงทำงานหาเลี้ยงดูแก
เออนะพี่ ไว้ผมขยันเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ไปหางานใหม่ทำ เฮ้ยตีดิวะ
เราว่าไงหง เอกสาร
เออตีดิวะ เฮ้ย เออตีเลยตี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  โอ้อะไรวะ หญิงเอาใส่ชามแล้วหน่อยก็จะหมดแล้ว
โอเคจ้า
เออ เออสวยสวยสวย เออหญิง เอาน้ำมาเผื่อแก้วหนึ่งนะ
จ้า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 
เออสวย มาม่าที่ให้ต้มอ่ะเสร็จยังเนี้ยหิวจะตายแล้วเนี่ย
โอเคโอเคกำลังจะต้มเดี๋ยวนี้แหละ
โอเคโอเคเร็วๆนะดีดีดีเออสวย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 
เฮ้ย
ว่าไงพี่
บุญแกนี่มันดีจริงๆเลยนะ โชคดีสุดๆเลย
อ๋อ
แกนี่โชคดีมากๆเลยนะ แกดูสิ มีเมียสวยขนาดนี้ แถมยังขยันเอาการเอางาน ที่สำคัญนะ ยังหาเงินเก่งด้วย พี่นี่โคตรอิจฉาแกเลยว่ะ
อิจฉาผมทำไมล่ะพี่ พี่ก็เป็นผู้ชายเหมือนผม ถ้าพี่อยากสบายนะ พี่ก็ทำได้ เราเป็นผู้ชาย อย่าให้ผู้หญิงมาข้ามหัวเรานะพี่ พี่ต้องจำไว้ เราใหญ่สุดในบ้าน ผู้หญิงต้องจัดการทุกอย่าง เข้าใจไหมพี่ เออเข้าเฮ้ย
อ๋อเหรอ หญิง มานี่หน่อย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ว่าว่างๆแกควรไปหาหมอบ้างนะ
ไปหาหมอทำไมอะพี่
สายตาแกมีปัญหา ควรไปเช็คสักหน่อย
ตาหนู
นี่แกหาผู้ชายที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ เนี่ยเหรอผู้ชายที่แกเลือกมาเป็นพ่อของลูกแก สภาพแบบนี้เหรอ เป็นพ่อคนได้
เฮ้ยพี่ ที่พี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
กูไม่ได้หมายความว่าไง ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวแท้ๆของกู เกิดมาในท้องแม่เดียวกันกับกู กูรัก เปรียบเสมือนแม่ของกู ตั้งแต่น้องสาวกูมาอยู่กับมึง มึงก็ใช้กับแม่บ้านเลยนะ นี่มันเมียมึงนะเว้ย มึงฟังให้ดีนะ ต่อให้มึงจะแต่งงานกับน้องสาวกูก็ตาม กู เป็นพี่ชายแท้ๆของหญิง กูมีสิทธิ์จะให้หญิงทำอะไรก็ได้ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป กูจะพาหญิงกลับบ้าน เชิญมันอยู่คนเดียวไปเลยนะ ให้มึงคิดได้เมื่อไหร่ ค่อยมาหาหญิง ไป
เฮ้ย พี่จะพาเมียผมไปไหน พี่ฟังให้ดีนะ เมียผม ผมจะสั่งให้มันทำอะไรก็ได้ พี่อย่ายุ่งดีกว่า หญิง ถ้าหญิงจะไปกับพี่ชายหญิง ต้องจำไว้นะ ถ้าไปจากบ้านหลังนี้แล้ว ไม่ต้องกลับเข้ามาอีก
มึงสำคัญตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าฮะ ที่กูพูดไปเมื่อกี้ ยังไม่เข้าสมองมึงแล้วไงฮะ มึงฟังอีกรอบนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวแท้ๆของกู คลอดออกมาในท้องแม่เดียวกันกับกู คนที่มีสิทธิ์ คือกู ไม่ใช่มึง เข้าใจไหม